ใช่
ที่ผมก็มาผมมันมือกล้องดีกว่าเดี๋ยว
อ่าเมื่อกล่อง ผู้ชำนาญงาน
ผู้ผู้ชำนาญอ่าตอนนี้ไลฟ์แล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยว
เออไลฟ์เครื่องผมละ
เอาแว่นตาออก
เดี๋ยวได้ได้
ไม่คือผู้เฒ่า
เดี๋ยวจะเช็คเสียงเช็คอะไรก่อนแป๊บนึง
เครื่องนั้นเครื่องนั้นเปิดหรอ
เดี๋ยวนะ
ครับเขาเลยครับครับ
เข้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ่อกำลังจะแชร์ก่อน <laughs> เดี๋ยวนะกำลังแชร์ก่อน
ครับ กำลัง
เออสวัสดีนะครับ
อ่าสวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวแป๊บนึง
เจ้าไปเปิดก้อนมู
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
เดี๋ยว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 
ลองจะพาจะพา
เดี๋ยวแชร์ไปก่อน
โอเคโอเค
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์กันแป๊บนึง
เดี๋ยวเอาผมไม่ต้องแชร์เดี๋ยวมีคนแชร์
ครับ
พี่ใหญ่
เนี่ย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
มีคนแชร์เอง
เอ่อถ้าเข้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวเอ่อเอ่อแชร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมกำลัง กำลังจะ เอ่อหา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 
ไม่เป็นไรท่านท่านสรุปไปเลยผมไม่สัมภาษณ์ก็ได้ไม่เป็นไร
แชร์ก่อน อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ว่าวันนี้เรามาภารกิจอะไร
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอขอเวลาแชร์แป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันในอันนี้ลองไลฟ์ในนั่นไงในเพจ
ครับ
<laughs> เออในเพจ
อ่า
อ่ะโอเค นะครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไหมเปิดกล้อง
เปิดกล้องก่อนทางโน้น อ่าครับ
ชี้มือก่อน
พอดีวันนี้เอ่อได้รับเกียรติจาก
ยังยังยัง
หนังสือพิมพ์ <laughs> ครับสวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมธนกิจวิจิตรรุ่งอรุณนะครับแล้วก็กับ
อ่า
พี่
อ่าตี๋ใหญ่ครับ
ตี๋ใหญ่เนาะกับเฮีย
เฮียอุทัยครับผม
เฮียอุทัยนะครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจแล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือ หนังสือพิมพ์นะครับข่าวอาชญากรรมนะสืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับวันนี้ก็ได้มีตัวแทนนะครับจากสำนักข่าวนะครับก็คือพี่สุเทพสายสีนะครับวันนี้ท่านก็ มา ให้เกียรติที่จะมาทำข่าวนะครับในกรณีที่ มีหนังสือจากกรรมการนะครับกรรมการสอบวินัยนะครับของสภ.เมืองสมุทรสาครนะครับได้ส่งไป ที่ พี่ตี๋ใหญ่นะครับได้ร้องเรียนนะครับกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไว้นะครับก็ถือว่าเร็วมากครับก็มีจดหมายไปให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมใช่ไหมครับเดี๋ยวให้พี่ตี๋ใหญ่ได้นำเสนอเรื่องราวสักนิดหนึ่งครับ
มาฮะ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาที่พจวแล้วก็สภ.เมืองมะเมืองสมุทรสาครครับเพื่อมาให้ ให้คำคำให้การเพิ่มเติม เรื่องที่ร้องเรียนนายตำรวจระดับรองผู้การ นายหนึ่ง ที่ไปคุกคามประชาชนไว้มากมายนะครับ ที่คุกคามของผมเนี่ยเป็นปีนับนับนับเวลามาเป็นปีที่ผมพยายามรวบรวมหลักฐานไว้น่ะ ซึ่งกว่าจะสืบถึงตัวได้นะใช้เวลานานนะครับเกือบปีนับปีนั่นแหละ แล้ววันนี้ก็ได้มีความคืบหน้าตอบกลับจากกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง รับคำสั่งจากผู้บังคับการลงมานะครับตามชั้น ตามชั้นตามตำแหน่งลงมาเรื่อยๆนะครับก็คือมาให้ทำให้การเพิ่มเติม เพื่อชี้ชัดเพื่อยืนยันเพื่อประกอบเป็น เพื่อเพื่ออะไรเพื่อประกอบสำนวนนะครับ
ครับ
นั่นแหละ แล้วก็ที่หลักๆครับมายืนยันตัวตนนั่นแหละครับมาได้ร้องเรียนจริงไม่ไม่ใช่ว่าเป็นผู้อื่นมามากล่าวอ้างอย่างนี้นะครับ
ยืนยันเนาะ ครับหรือกลั่นแกล้งอะไรพวกนี้
เอกสาร ครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะครับที่เราไม่เคยคิดกลั่นแกล้งใครอยู่แล้ว แต่ที่ ที่ที่มายืนอยู่จุดนี้ได้พวกเราล่ะถูกคือถูกกระทำ คือผู้ถูกกระทำ ผู้ถูกคุกคาม ทั้งทั้งที่พวกเรา ทำเพื่อสังคมมามากมายเสียสละมามากมายแต่ทำไมผู้ที่มีอำนาจมียศมีตำแหน่งที่ใหญ่โตนะต้องมาคุกคามพวกเราแบบนี้นะครับมาใส่ร้ายต่างๆนานาใส่ร้ายเด็กอย่างเงี้ยมันก็เกิน เกินไปเนาะที่เราจะอดทนได้นะครับ เดินทางมาห้าร้อยกิโลครับมาถึงก็เกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ ก็ ถ้าไม่สู้ก็อย่างนี้นะครับ <laughs> ก็มันมันแบบว่ามันสุดมันถึงขีดขีดจำกัดแล้วครับความอดทนของเรา ลำบากแค่ไหนก็ต้องเดินทางมาอย่างนี้แหละ ก็ตามเอกสารมีเอกสารมาเพิ่มเติมเป็นเพื่อเป็นพยานหลักฐานอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ฝากถึงตำรวจฝากขอบคุณท่าน ท่านกรรมการนะครับท่านสารวัตรสอบสวนท่านอัธยาศัยดีมากครับเท่าที่เจอมาเป็นเจ้าหน้าที่นะ น้อยมากที่จะอัธยาศัยดีแบบนี้แต่ขอชื่นชมท่านว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอัธยาศัยดีมากก็ขอชื่นชมท่านนะครับพวกเราเคารพ เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกนายที่เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใส่เครื่องแบบเนี้ย ตั้งแต่ร้อยตำรวจตรียศสิบตำรวจตรีพันตำรวจตรีหรือหรือยศยศชั้นต่างๆนะครับพวกเราให้ความเกรงใจและก็เคารพทุกนายถ้าพวกท่านปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา แต่ถ้าท่านใดออกนอกกรอบ ขอให้ ไม่ว่าท่านจะเป็นนาย เป็นเนี่ยแหละอย่าง รองผู้บังคับการหรือจะใหญ่โตแค่ไหนอ่ะพวกท่านก็ต้องโดนแบบนี้ครับ โดยส่วนตัวผมน่ะ ไม่เคารพ ท่านจะท่านจะเป็นตำแหน่งที่ใหญ่โตแค่ไหนผมก็ไม่เคารพถ้าท่านไม่ใช่ไม่ไม่ ไม่เป็นคนดีอ่ะพูดง่ายๆแค่นี้สั้นๆนะครับก็สรุปให้แค่นี้ แล้วก็ให้เฮียธนกิจท่านสรุปต่อนะครับ
ครับ ก็ จริงๆแล้วเหมือนเหมือนที่บอกครับเราเรา เป้าหมายในการที่เราเสียสละเพื่อสังคมเนี่ยนะครับนะไปช่วย ประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะเดือดร้อนนะครับจากกรณีไม่ว่าจะมีข้อพิพาทจากประชาชนด้วยกันเองหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่นะครับที่มาละเมิดนะครับแล้วก็พยายามยัดเยียดข้อกล่าวหาข่มขู่รีบทรัพย์ตบทรัพย์นะหลายๆกรณีอันนี้คือพูดถึงเจ้าหน้าที่อีกมุมหนึ่งที่ที่ ที่ประพฤติมิชอบเนาะแต่ว่านะวันนี้นะครับเราเราแต่โดยโดยใจจริงพวกเราไม่ได้มีอคติกับกับข้าราชการตำรวจเลยนะครับเนาะเหมือนที่พี่ตี๋ใหญ่ได้พูดไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นการคือคุกคามแล้วไปละเมิดทางพี่ตี๋ใหญ่เนี่ยนะครับค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีอีกเยอะครับคู่กรณีที่รอนะรอดำเนินการเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพยานหลักฐานอะไรก็กำลังรวบรวมอยู่
ครับใช่ครับ
นะก็น่าจะน่าจะมีการยื่นแล้วก็แจ้งความเพิ่มเติมอีกอีกหลายคน
ครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกประมาณ สองสาม คดีเกี่ยวกับนายตำรวจนายนี้
สองสามคดี อ๋อเฉพาะของพี่ตี๋ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าครับ
ที่ยังกำลังรวบรวมอยู่ในขณะนี้นะครับ
ที่จะเพิ่มเติมอีก
แกล้งแกล้งอาญาเพิ่มเติมอีกประมาณประมาณสามครับสาม
ต่างกรรมต่างวาระ ต่างกรรมต่างวาระเนาะ
ใช่ครับประมาณ
ประมาณอีกสามคดี
ครับเท่าที่รวบรวมได้ คือสามคดี
ตอนนี้ สามคดีที่โยงกันแล้วก็
ครับก็น่าจะหลังจากกลับกลับไปนี้ก็จะไปดำเนินการให้มันแล้วเสร็จนะครับ
ครับเนาะแล้วมีอีกหลายท่านด้วยนะครับก็นี่คือเป็นสิ่งที่เรา คือไม่อยากไม่อยากที่จะทำนะเราเราก็ไม่อยากที่จะมาไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะมามีเรื่องกับกับเจ้าหน้าที่
ครับ ก็คิดก็คิดเอาละครับ ผมเนี่ยประชาชนคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำเนี่ย
ครับ
จะคิดเลยจะจะไปเอาความคิดที่ไหนมามาอย่างมีเรื่องกับระดับรองผู้การขนาดนี้ได้
เอาอะไร ใช่
ถ้าไม่เกินสุด
สุดแล้ว
สุดที่จะอดทนต่อไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
นะหลีกเลี่ยงมาตลอดเนาะ
เหมือนเหมือนไม้ไม้ซีกเป็นงานไม้ซุงอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับแต่เราก็ต้องสู้นะ
ครับ
เพื่อรักษาสิทธิ์ของเราที่ถูกละเมิดที่ถูกคุกคาม
ครับ นะไปถึงครอบครัวด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ามันไม่ใช่แค่ตัวตัวเราคนเดียว
ก็ก็คือพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับนายตำรวจนายนี้ไม่ไม่เหมาะสมที่จะดำรงดำรงตำแหน่งต่อไปอย่างแล้ว
ครับ
คือคุกคามชาวบ้านจนเกินไปครับ
ครับแต่ได้ได้กลิ่นแว่วๆว่าจะมีการโยกย้ายใช่ไหม
ไม่ ครับก็
<laughs> ไอ้นั้นก็นะ
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเป็นกลิ่นโชยมาครับ
กลิ่นโชยใช่ไหมกลิ่นโชย
<laughs> กลิ่นโชยเฉยๆครับ
นะครับก็ว่ากันไปนะก็คือใครทำดีก็ขอให้ข้าราชการทำดี
ครับก็ให้เจริญรุ่งเรืองครับ
เจริญรุ่งเรืองไป
ครับผมคนสำหรับท่าน
มากๆที่
ที่ประพฤติตนดีๆประพฤติตัวดีๆในต่อตำแหน่งหน้าที่ซื่อซื่อไปตรงมาก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ครับตามตามหน้าที่แล้ว
ส่วนคนที่มันไม่ซื่อตรงน่ะ
ครับ
ก็ค่อยมันจมลงจมลง
จมลงเลยนะ
<laughs> ครับจมลง
ฝังใต้ธรณีเลย <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะความ
ประเทศชาติจะได้สูงขึ้น
จะได้สูงขึ้นนะ
จะได้เจริญขึ้น
อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงให้ พี่ใหญ่เรานะเฮียเฮียไทยนะครับที่
เที่ยวไทยครับ
เป็นเป็นเรียกว่าอะไรเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะฮะที่ช่วยสังคมมามายาวนานนะครับก็โดยส่วนมากจะอยู่หลังเนาะจะคอยเป็น ด้านหลังเนาะให้เรา
ผู้อยู่เบื้องหลังครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังมาตลอดนะครับก็วันนี้ก็เลยอยากให้ออกหน้ากล้องนิดนึงมีอะไรจะคุยกับ ผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมบ้างครับ
ครับครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วผมก็ อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดก็ช่วยพี่ๆน้องๆเราทุกทุกท่านนะครับ
ครับ
คราวนี้ว่ามันมาถึงจุดนี้แล้ว พี่ตี๋ใหญ่แล้วก็ธนกิจก็เดินเดินงานมาถึงตรงนี้แล้วก็ก็ให้กำลังใจต่อไปครับ
ครับ
ก็ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากรบกับประชาชนประชาชนก็พร้อมที่จะรบกับท่าน
ครับ
แต่ถ้าท่านทำตรงไปตรงมาตามอำนาจหน้าที่ของท่านประชาชนอย่างเราก็สรรเสริญเยินยอให้ความเคารพ
ครับ
นะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับเอ่อขอบก็ต้องขอขอบคุณเนี่ยไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากที่ดูแลนะครับทั้งเรื่องอาหารการกินด้วยนะครับพอรู้ว่ามาปุ๊บเนี่ยคือท่านก็ต้องมาต้อนรับเป็นอย่างดีจนเราเกรงใจจนบางทีเรามาเราไม่อยากบอกใครเนาะตี๋ใหญ่ไม่อยากใคร
ต้อนรับเป็นอย่างดี ครับก็คือนี่แหละครับคือต้องขออภัยทุกท่านด้วย
ครับ ครับ
ในครั้งนี้ก็ไม่ไม่ได้แกล้งให้ใครทราบ
ไม่อยากใครมาเป็นภาระเนาะ
ก็คือ ครับไม่อยากสร้างภาระให้กับใครในการเดินทางมาเงี้ย
หรืออะไร ครับ
ก็อย่างที่เคยพูดไว้นะครับเป็นเพราะเราเกรงใจ
ครับ
ถ้าเดินทางมาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยนะครับก็เกรงใจไม่อยากให้ใครมาลำบากกับพวกเราด้วย
ครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่มีเจตนาอื่นนะครับ
ครับ
ที่ไม่แกล้งก็คือนี่แหละก็คือไม่อยากให้ใครต้องแบกรับภาระตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่แกล้งล่วงหน้าอีกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับผม
<laughs> ครั้งสองเลยนะ
ครั้งสอง
รู้สึกว่าจะไม่ให้อภัยเลยนะมีเล็บเอฟ
อันนี้
ซี หลายท่านเนี่ยแม้แต่เยาวไทยเองนี่บอกว่าเดี๋ยวไม่ให้อภัยแล้วนะ
เออ เมื่อ เมื่อเมื่อครั้ง
มามาเขตพื้นที่ผมแล้วไม่ไม่แจ้งผมทราบนี่มันไม่ได้นะ
ครับครั้งครั้งแรกก็ไม่ได้แจ้งก็เจตนาเดียวนี่แหละครับจุดประสงค์เดียวก็คือไม่อยากให้พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เราลำบากในการเดินทางมันสมทบอย่างนี้
ครับ อ่า ครับผม
รอบที่สองก็เจตนาเดิมครับ
<laughs> อ่าโอเค
ทุกคนก็ยังรักยังเคารพเหมือนกันแหละครับทุกคนนั่นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ ครับ อ่ามีแต่เราจะเกรงใจมากกว่า
ครับเกรงใจอย่างเดียว
อ่าที่ไม่ได้แจ้งไม่ใช่อะไร
ที่ไม่แกล้งนะก็คือเกรงใจไม่อยากให้เป็นภาระ
ไม่อยากเป็นภาระ
ครับ
นะครับโอเคก็นะครับก็คอยติดตามนะต่อไปนะครับเพราะว่า เราก็จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสังคมนะครับก็มีส่วนใดเหมือนที่บอกครับเราไม่ได้มีอคติกับข้าราชการอยู่แล้วนะครับก็ข้าราชการที่ดีๆเราต้องขออภัยด้วยนะครับเราพร้อมที่จะเคารพท่านนะไม่ว่าท่านจะอยู่ในระดับใดเราก็ให้เกียรติท่านอยู่แล้วนะครับเหมือนที่เฮียไทยบอกนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณพนักงานสอบสวนสารวัตรนะฮะท่านสารวัตรอะไรนะกิตติ
กิจชัยครับ
กิจกิจชัยเนาะ
ครับ
อ่าครับที่ท่านมาช่วยดูแลในเรื่องตรงนี้ในเรื่องคดีที่ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ
แจ้งแจ้งวันที่ด้วยวันที่ยังไม่ได้แจ้ง
ทาง อ๋อ
วันนี้วันที่
วันอ๋อใช่ครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าวันศุกร์นะครับ
ยี่สิบห้าวันศุกร์ มิถุนา
มิถุนายนนะครับสองห้าหกสี่
สองห้าหกสี่
ครับ
ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับวันนี้เนาะภารกิจ สองห้าหกสี่เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับที่เราดำเนินการมาเนาะตอนนี้ก็จบสิ้นที่ สามโมงสิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพนักงานสอบสวนท่านสารวัตร พันตำรวจโทนะกฤษกฤษชัย อาอาชวกุล <laughs> วัสกุลนะครับขออภัยด้วยนะถ้าอ่านผิดนะครับชื่อท่านนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญขอขอบคุณสำนักข่าวนะครับหนังสือพิมพ์นะฮะ สืบสวนอาชญากรรมนะฮะนำโดยพี่หนุ่มสารยานะครับหนุ่มสารยาหรือก็ ตัวแทนก็คือพี่สุเทพนะครับสายสี่นะครับมามาทำรายการข่าววันนี้นะขอบคุณมากๆนะครับก็คอยติดตามต่อไปนะครับว่า คดีจะไปถึงไหนนะครับเราก็จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดนะครับเนาะโอเคนะครับติดตามกันต่อไปเดี๋ยวมีอะไรจะรายงานไลฟ์สดหน้าต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มือเร็ว